ครับตอนนี้เรามายืนอยู่บริเวณ หน้าทางเข้านะครับสวนกมลทิพย์นะครับ และที่นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ในการทำเกษตรยุคใหม่ด้วยนะครับ โดยการใช้สารซึ่งปลอดภัยนะครับ RD2551 นะครับผมเมื่อสักครู่นี้เราได้ไป พาท่านผู้ชมไปชมในนอร์เซอรี่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชม การที่ต้นเขาได้ไปอยู่ในสถานที่จริงได้ท้าแดดท้าลมนะครับท้าฝนในยุคนี้ด้วยในช่วงฤดูนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เราไปดูใกล้ๆกันนะครับระหว่างชุดที่เคยปลูก ในฤดูร้อนแล้วก็โดนแมลงกัดกินนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนหน้าที่เราจะมาตรงนี้ว่าเราไม่ใช้สารฆ่าแมลงไม่ใช้สารจับใบไม่ใช้ เคมีใดๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้นะครับใช้ RD2551 ดูแลอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผม ครับนี่คือ บริเวณ สวนที่ประยุกต์จากนานะครับประยุกต์จากนาเพื่อมาทำ ทฤษฎีในการปลูก ทุเรียนให้ได้ทุก สภาพดินโดยการใช้ RD2551 เข้ามาดูแลนะครับนี่เป็นแนวคิดของท่านดร.กร สุขเกษมนะครับ ซึ่ง บนพื้นนาทุเรียนนาที่เป็นดินเหนียวเนี่ยครับที่ในการจะเราจะปลูกทุเรียนเนี่ย มีการ ทดสอบนะครับใช้วัสดุ 2 กลุ่ม 2 แบบในการปลูกทุเรียนนะครับที่มาจากนอร์เซอรี่ นะครับแบบแรกเลยนะครับที่ใช้เนี่ยจะเป็นการใช้ดินปลูกทั่วไปนะครับที่ดินเป็นกระสอบซื้อมา แล้วก็เอามาคลุกเคล้าเข้ากับ ดินพื้นเดิมคือดินเหนียวตรงนี้นะครับคลุกเคล้า ให้เข้ากันแล้วก็ทำวิธีการปลูกอย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วถ้าใครติดตามอยู่ก็จะได้เห็นนะครับอันนี้คือเป็นชุดแรกในการใช้ดินแบบนี้นะครับ อีกดินชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นดินที่ ใช้แกลบ ใช้ ลูกรังใช้ดินไส้เดือนปุ๋ยไส้เดือนนะครับ
ต้นไหนครับใช้ดิน
เอามามิกกัน
ต้นไหนต้นไหน
ต้นนี้ครับจะใช้ดินอีกชุดหนึ่งคือดินมี ปุ๋ยไส้เดือนนะครับมีแกลบมีลูกรังนะครับ ท่านดร.กร อยากจะพิสูจน์ว่า ถ้าปลูกบนดินเหนียวแล้วเนี่ยใช้ดิน ลักษณะนี้ ชุดที่2เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยครับ จะสามารถทำให้ทุเรียนเนี่ย สามารถหยั่งรากลงไปได้ง่ายขึ้น มีการ เจริญเติบโตอยู่ได้เร็วกว่าที่ปลูกด้วยดินธรรมดาบนดินเหนียวชัดเจนขนาดไหน ผลปรากฏก็ให้เห็นนะครับระหว่างนะครับ <coughs> ต้นฝั่งทางขวามือผมนะครับ เป็นต้นที่ใช้ดินปลูกธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็จะ มีสภาพความแข็งแรงที่อาจจะไม่เท่ากับดินปลูกที่มี ปุ๋ยไส้เดือนนะครับมี แกลบ มีลูกรัง แล้วก็ RD2551 นะครับ นี่คือภาพในการทำให้เห็นว่า ทำยังไงกับการปลูกทุเรียนบนพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวจะทำให้ทุเรียนเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับอย่างมีคุณภาพนะครับ ถ้าเกิดว่านี่พี่วีลองซูมมาให้เห็นว่าจะสังเกตว่า ก็มีการถูกทำลายจากแมลงเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าไหร่ซึ่ง เขาก็ มีการ ต่อสู้กับโรคแมลงนะครับแล้วก็ภาวะของความร้อนแรงในแดดบ้านเรานะครับ จะมองเห็นได้มีความแตกต่างนะครับ การทดสอบนี้จะทดสอบ ไปเรื่อยๆนะครับว่าการที่ใช้ ลักษณะชุดดินแบบนี้ในการปลูกแล้ว แบบที่1กับแบบที่2เนี่ย ทุเรียนเขาจะมี คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ที่เห็นเบื้องต้นแล้วเนี่ยดินชุดที่2นะครับซึ่งมีส่วนผสมของแกลบ มีลูกรังแล้วก็ปุ๋ยไส้เดือนนะครับ ค่อนข้างมีคุณภาพดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การดูแลก็ใช้น้ำนะครับ มีระบบน้ำเดินนะครับแต่ละต้นนะครับ เรื่องน้ำไม่ได้มีขาดแน่นอนนะครับ แต่การเจริญเติบโตที่แตกต่างกันมันก็คือในเรื่องของ ความหนาแน่นของดินนะครับเพื่อดินที่มีลูกรังมีแกลบเนี่ย มันจะมีทำให้ความหนาแน่นของดิน ลดลงนะครับทำให้รากเนี่ยสามารถที่จะ ชอนชัยไปหาอาหารได้ไม่ยากเท่ากับ เป็นชุดดินทั่วไปอย่างเดียวกับดินเหนียวนะครับ นี่ก็คือ แปลงสาธิตนะครับให้เห็นว่าการปลูกทุเรียน บนดินเหนียวเนี่ย ในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวเนี่ยจะทำยังไงให้เขา รอดอย่างมีคุณภาพและสามารถสร้างเป็นเศรษฐกิจได้ในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปดีๆอย่างนี้ในการทำเกษตรที่ดีๆอย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนเกษตรทั้งหลายนะครับทุกๆคนนะครับพี่น้องทุกคนที่รักเกษตรสนใจติดตามนะครับเข้าไปชมในช่องทัศกรสุขเกษมได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า สนใจผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะดูแลต้นพืชโดยไม่ใช้สารเคมีไม่เป็นพิษกับตัวเองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0863280914 นะครับเบอร์โทรของท่านดร.Gon Sukkasem นะครับ ถูกต้องนะครับพี่วีเบอร์นี้ โอเคครับ ก็เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ผลงานดีๆกับ RD2551 ในคลิปต่อๆไปครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมี ของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี